สิงห์ฟังนะคะ ถ้าช่วงนี้ชื่อเสียงถูกจับตา งานกดดัน อีโก้โดนทดสอบ อย่าคิดว่าดวงตก นี่คือดวงกำลังดันคุณขึ้นเวทีใหญ่กว่าเดิม ดาวทับสำหรับสิงห์คือการเพิ่มบทบาท เพิ่มความรับผิดชอบ และเพิ่มโอกาสความสำเร็จ ถ้าคุณกล้ายืนในจุดที่ใหญ่กว่าเดิม งานเด่น โอกาสเด่น แต่ต้องพิสูจน์ฝีมือจริง การเงินมาจากความสามารถและภาพลักษณ์ ความรักต้องชัด คนที่ไม่ support คุณจะเริ่มหลุด จำไว้ ดาวทับเท่ากับดวงผลักให้เฉิดฉาย สิงห์กำลังเกิดใหม่ในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง @ลัคนาสายแข็งไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มในเพลย์ลิสต์ดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube @ลัคนาสายแข็งนะคะ ขอบคุณค่ะ